สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอ้ยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง
บ่าวแบบไหนกันผ่าฟืนไม่เป็น
ขาดยากงี้เนี่ย
หลายวันวันนี้เรามีความสุขมากเลย เราก็เหมือนกัน
พ่อพรหม พ่อพรหม พ่อพรหมพ่อพรหมเป็นอะไรจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะโอ๊ย
เป็นยังไงบ้าง หายเจ็บหรือยัง
หายแล้วจ้ะ
ทีหลังน่ะ ก็ระวังตัวหน่อยนะจ๊ะ
จ้ะ เอื้อย นี่เอื้อยโกรธอะไรเราเหรอ
นี่เจ้าไม่รู้จริงๆเหรอ ว่ากำไลข้อเท้าเส้นนั้น สำคัญสำหรับเอื้อยแค่ไหน แล้วเจ้าก็
เราทำไมเหรอ นี่เราซ่อมไม่ดีหรือว่าเราทำกำไลเอื้อยพัง เพราะเรารู้ว่ากำไลนั่นน่ะมันสำคัญต่อเอื้อยมากเราเลยรีบเอามาให้ เราอาจจะไม่ได้ตรวจตาให้มันดีก่อนน่ะ เราขอโทษนะเอื้อย
นี่ เจ้าอย่าบอกนะ ว่า เจ้าตั้งใจเอากำไลเส้นนั้นมาคืนเอื้อย
ใช่สิเอื้อย ทำไม เอื้อยถามแปลกๆจังอะ วันนั้นน่ะเอื้อยก็รับเองกับมือเนี่ย
เด็กผู้ชายคนนั้นคือพวกอ้ายเอง ดูนี่สิคุ้นๆไหมช่างโง่เขาจริงๆคิดว่าเขาจะเป็นพวกตัวเองจริงๆหรอ
เราถูกหลอก ก็เจ้านั่นแหละ อยู่ๆก็เล่นหายตัวไปเลย เราถามหากับใคร ก็ไม่เจอ
เรา ก็ไม่ได้อยากไปต่างเมืองหรอก เราโดนบังคับ นี่แสดงว่าเอ้ยโกรธเรา เพราะว่าเราหายไปเหรอ แสดงว่า เอ้ยคิดถึงเราเหรอ เอ้ยคิดถึงเราใช่ไหม
บ้า ไม่
นี่เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมเอ้ย หลังจากนี้ เราจะดูแลเอ้ยเอง เริ่มจาก เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้
พรหมทัต
แต่เราเป็นแค่ทาสคนหนึ่งอ่ะ ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมาย เอ้ยจะรับได้ไหม
ทรัพย์สินเป็นเพียงแค่ของนอกกาย ไม่ได้สำคัญอะไร นอกจากคำว่าครอบครัว เราน่ะ ฝันอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีพ่อ แม่ ลูก
ให้เราเป็นคนนั้นนะเอ้ย เอ้ยจะปฏิเสธเหรอ
เปล่าจ้ะ พรหมทัต ทำไมมือเจ้าพองแบบนี้ พวกเขาใช้งานเจ้าหนักมากเลยเหรอ
อืม
โธ่
ดึงไว้พระเจ้าค่ะดึงไว้พระเจ้าค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละชนะแล้วดึงมาเลยพระเจ้า เอา ออกไหมเฮ้ย ออกเลยพระเจ้าค่ะ
<laughs> ใช่จ้ะ ใช้งาน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ นี่เอ้ยไม่ชอบที่เราเป็นทาสเหรอ ถึงเราจะเป็นทาสอ่ะเราก็ทำให้เอ้ยสบายได้นะ เอ้ยดูนี่นะ นี่ เราไปขโมยมาจากไหนท่าน อนาคตอ่ะ เราจะแอบเอามาได้อีก เอ้ยจะไม่ต้องลำบากแบบนี้ไง
พ่อพรหม เราถามอะไรหน่อยสิ ตอนเด็กๆที่เจ้าคอยเอาอัดกับทองมาให้เรา เจ้าก็ขโมยมาเหมือนกันใช่ไหม
จริงด้วย ลืมเรื่องนี้ไปเลย ตามน้ำไปก่อนแล้วกัน คือ เป็นเช่นนั้นแหละจ้ะ
พรหมทัต ส่งมาให้เรา ขอบใจนะจ๊ะ
หรือว่า เอ้ยจะเป็นคนแบบที่หมื่นสนธยาพูดไว้จริงๆอ่ะ
งั้นเอาเป็นว่าตามที่คุยกันเลยนะจ๊ะ ส่วนที่เหลือก็ไว้พรุ่งนี้เนาะ
<coughs>
เอา
สินสอดทั้งหมดเนี่ยเราจะมอบให้ ก็ต่อเมื่อพิธีส่งตัวเสร็จสิ้นลงไปแล้ว
เอื้อยกราบขออภัยแทนพ่อพรหมทัตด้วยนะจ๊ะ เอื้อยขอคืน ของของท่านจ้ะ
นางเอ้ย เอ็งทำอะไรของเอ็ง ไปรอใต้ถุนบ้านเลยนะไป
เอื้อยไม่อยากให้พ่อพรหมต้องใช้ชีวิตในทางที่ผิดจ้ะ
เอื้อย
ท่านทั้งสองจ๋า เอื้อยจะขอชดใช้หนี้สินของพ่อพรหม ที่เคยขโมยมาให้เอื้อยตั้งแต่ยังเด็ก แลกกับการ ปล่อยให้พ่อพรหมเป็นอิสระได้ไหมจ๊ะ คือว่า เอื้อยเห็นแผลที่มือของเขา ไม่ควรมีใคร ต้องเจอเรื่องแบบนี้จ้ะ
ได้ เราจะปล่อยบ่าวพรหม ให้เป็นอิสระ
เดี๋ยวสิ แล้วสินสอดที่ตกลงกันไว้ล่ะ
นั่นสิ อะไรกันอ่ะ ตกลงกันไว้แล้วอย่ามากลับคำกันไม่ได้นะ
พ่อจ๋า นาคณิถีจ๊ะ ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ10 ตำลึง เอื้อยจะหามาคืนให้ได้จ้ะ
แต่ที่ฉันตกลงไว้ มันมากกว่า10 ตำลึงนะนางเอ้ย
นี่ เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะยกเลิก ทุกอย่างที่คุยกันไว้อะ ก็เอาตามนั้น ได้คำตอบแล้วพวกเราก็ไปเถอะ
เอาละเมื่อตกลงกันได้แล้วนะข้าขอตัวกลับก่อนพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
ขอบใจมากกำนัน
ชีวิตของนางเอ้ยที่ผ่านมานะ มันน่าสงสารนัก ต่อจากนี้ข้าขอฝากนางเอ้ยพระเจ้าด้วยนะพมทัต
ขอรับ
ไหนมันอยู่ไหน เองใช่ไหม ไอ้แกกำเริบตัณหา คิดจะทำอะไรกับเอ้ย อย่าไปกับมันนะเอ้ย
อย่าทำแบบนี้
เอ้ย
หยุด
ไป
มาลูกคนเอ้ย
อะไรเนี่ย
เราเองคนที่มาสู่ขอเอื้อย พรหมไง
ผมเองเหรอ ไม่เจอกันตั้งนานกลับมาทำไมทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไปสิจะมาชุบมือเปล่าแบบนี้
แล้วผู้หญิงเขาเลือกเจ้าเราเหรอ มาว่าเราแย่งอ่ะ
เมื่อก่อนตอนที่เอ้ยเสียใจเองไปอยู่ไหนมา
ไม่ต้องห่วง เราจะชดใช้ช่วงเวลาที่หายไปให้ดีเลยล่ะ
ไอ้ ระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ ป้องกันนะจ๊ะ เฮ้ยอะไรวะ เอ็งไปก่อพ่อรถเดี๋ยวข้าไปก่อยอึ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันจ้า โอ้ย โอ้ยอย่า โอ้ยโอ้ย เอ็งมันไม่คู่ควรกับเอ้ย
คิดแบบนั้นเหรอ ได้ งั้นตามเราไปสิ เหมือนสนธยาลงได้แล้ว
ลงสิ
พวกเจ้าสองคนก็ตามไปด้วยสิ เป็นเพื่อนเอื้อยใช่ไหม
อ๋อจ้ะ
งั้นตามเรามา
ไปสิ ไป
เอ็งจะพาพวกเราไปที่ไหน
นั่นสิ ดูทหารพวกนั้นสิกินน่าดุมากเลยอะเฮ้ยกลับเถอะเข้าไปไม่ได้หรอก กลับเถอะ
มาเถอะน่า
โอ้โห เพิ่งเคยเห็นของจริงครั้งแรกเลยอะจีอลังการสุดๆโอ้ย จีดูพวกนางดิน่าอิจฉาจังได้ทำงานอยู่ในวังนะคงจะสบายน่าดูแน่สิสบายกว่ากระท่อมเก่าๆของพวกเราเยอะ
จะพาพวกเรามาดูอะไรกันแน่
ใกล้แล้ว
พ่อพรมเราเข้ามาที่นี่ได้ด้วยเหรอแน่ใจเหรอว่าเราจะไม่โดนฆ่า
ไม่โดนหรอก
เขากลับใครวะ นั่นสิ พ่อผมพอได้แล้วกลับเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ
เฮ้ยขึ้นไปทำไมอะลงมาเดี๋ยวกูโดนตัดหัวหรอก
ไม่โดนหรอกนะ
โดน
ไม่โดนหรอกนะเชื่อเราสิ
ไม่เอา
มา
ไม่เชื่อไม่เอา
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พระโอรสเพคะ เลิกเล่นสนุกได้แล้วเพคะ แล้วรีบเสด็จกลับไปเปลี่ยนฉลองพระองค์ได้แล้วเพคะ ถ้าใครมาเห็นเข้าน่ะ มันจะไม่ดีไม่งามนะเพคะ
แบบนี้เราคู่ควรกับเอื้อยได้หรือยัง
สวยเนาะ สวนเหรอ สาว อ้าวรีบเข้ามาวางเลย มาเร็วเร็ว แล้วตรงวุ้นเลย อันนี้วางตรงนี้
อย่างกับความฝันนะ นี่เรากินได้จริงๆเหรอท่าน
ชื่อหมื่นสนธยาจ้ะ วันนี้ถือว่าเป็นแขกพระโอรสแต่ในอนาคตอาจจะเป็นแขกของเราก็ได้นะจ๊ะ พระโอรสมา
โอ้ พระโอรสอย่างกับคนละคนเลย นี่เราต้องกราบไหมอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พวกเจ้าทำตัวตามสบายเถอะเพื่อนเอื้อยก็เหมือนเพื่อนเรา กินให้อร่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูความเรียบร้อยกับท่านอำมาตย์ก่อน หากพวกเจ้าอยากกลับชุมชนเมื่อไหร่ก็ แจ้งหมื่นสนธยากับหมื่นพิษณุได้เลยนะ
เพคะ
เอา กินกันเลย อยากกินอะไรก่อนดีจ๊ะ
เยอะกิน
ลูกกษัตริย์ ไม่มีอะไรที่เราสู้เขาได้สักอย่างอ่ะ อุ้ย
พี่มาลี พระมเหสีทรงเรียกเข้าเฝ้าน่ะ
เรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
พระธิดาเพคะ
ไปเถอะเราอยู่ได้
เพคะ
พวกชาวบ้านเข้ามาในนี้ได้ยังไง ทหาร ทหาร
ดูถูกกันเข้าไป ตะโกนไปสิ เราดูมาหมดแล้วแถวนี้ไม่มีใครหรอก
คิดจะทำอะไรน่ะพวกกบฏเหรอ
ถ้าคนนั้นพรหม นี่ก็คงจะเป็นมาริกา
เจ้ารู้ชื่อเราได้ไง
เราอึ่งเอง
เอ้าพรมว่าไง
ขนมยายสมเนี่ยอร่อยที่สุดในพาราณสีอ่ะเอาไปกินลูก
แม่ ไม่มีทางน้องไม่มีวันกินขนมแบบนี้หรอก สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะเกรงใจคนอื่นเขาบ้างสิ
ขอโทษแล้วกันที่พูดความจริง
อ้าวนี่
ใจเย็น
อึ่ง
ยังเหมือนเดิมเลยนะสายตาเหยียดหยามที่มองมาที่เรา
อย่านะ
ทำไมล่ะ
ห้ามโดนตัวเราเด็ดขาดไม่อย่างนั้นหัวเจ้าได้หลุดออกจากบ่าแน่
เหรอเมื่อกี้ก็โดนไปแล้วนะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
อย่าเข้ามานะ อย่านะอย่านะอย่านะ